สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการนำโค้ด html นะครับใน Canva ไปใช้ใน Google Sheet นะครับGoogle Sites นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับขั้นแรกนะครับก็ มาที่ตัวCanva ของเรานะครับนี่นะครับ สมมุติสร้างเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ของผมนะครับ วิธีการนะครับไม่ยากนะครับ แค่มากดตรงคำว่าแสดงโค้ดนะครับ ปึ๊บ ขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ ว่าแสดงโค้ดนะครับ จากนั้นครับง่ายๆครับ เห็นปุ่มคัดลอกไหมครับกดคัดลอกครับ ปึ๊บ ทีนี้มาเปิด Google Sites กันนะครับ เมื่อเปิดเข้ามาถึงปุ๊บ ให้ลบออกให้หมดเลยนะครับ เหลือแค่นี้นะครับ แล้วก็สร้างหน้าไปนะครับ ก็คือเพิ่มตรงนี้นะครับ ผมเพิ่มไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับอยู่ที่หน้านี้นะครับ มาที่คำว่าแทรกนะครับ มาที่คำว่าแทรกนะครับ ให้มาที่คำว่าฝังนะครับ หรือว่า embed นะครับฝัง เลื่อนมาที่ฝังโค้ดนะครับ ฝังโค้ดนะครับ จากนั้น วางไปเลยนะครับ กดถัดไปนะครับ แทรกนะครับ ถ้าถูกมันจะขึ้นข้อมูลนะครับนี่นะครับ นี่ถูกนะครับ ทีนี้ ปึ๊บ นะครับ ปึ๊บ มาได้อย่างนี้ปึ๊บ กดเผยแพร่นะครับ ต้องอัปเดตทุกครั้งนะครับ กดเผยแพร่นะครับกันว่าทำอะไรได้บ้าง ทีนี้สิ่งที่เราจะก็ เราต้องทดลองนะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ผมก็เทสนะครับ ชื่อเล่นนะครับว่า ซานะครับ ซาโซรู้แคนว่าระดับไหนสมมติผมบอกว่า 9นะครับชอบทำอะไร บ้างนะครับ ตรงหรือไม่นะครับสมมติผม ทำแบบสอบถามนะครับ ปึ๊บชื่อซากดส่งข้อมูลนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นแล้วนะครับบันทึกข้อมูลนะครับ นี่นะครับ จะมาแสดงที่นี่นะครับ ปึ๊บ ดูรายชื่อผู้ตอบนะครับ นี่นะครับ ชื่อซาเห็นไหมครับขึ้นแล้วนะครับทีนี้ลองอีกชื่อหนึ่งนะครับ เช่น ชื่อวานะครับ บทเรียนนะครับ ส่งนะครับ ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ข้อมูลถูกส่งไปนะครับทีนี้ ลองมาดูที่ชีตนะครับ นี่นะครับ ข้อมูลถูกส่งมานะครับ ผมเชื่อม ฐานข้อมูลไว้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ